มารีบรินเนอร์ออกมาตอบชัด ความสัมพันธ์แฟนหนุ่มพิชญ์ กาไชยผ่านสื่อเป็นครั้งแรก แถมลั่นไว้แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กำลังถูกจับตาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับคู่ของนางเอกสาวมารี บรินเนอร์กับหนุ่มพิชญ์ กาไชยหลังจากที่พักหลังๆไม่ค่อยเห็นโมเมนต์ภาพคู่สักเท่าไหร่ แถมก่อนหน้านี้ก็ยังมีข่าวลือการเลิกราของคู่รักดาราที่ว่านางเอกหน้าเหวี่ยง ขนของออกจากบ้านแฟนหนุ่มแล้วจนหลายคนจับโยงไปยังคู่มารีพิชญ์อีกด้วย จากปากมารีตอบชัดสถานะพิชญ์ กาไชย ล่าสุดมารีก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มพิชญ์ผ่านสื่อเป็นครั้งแรกว่า โสดแล้วครั้งนี้โสดนานที่สุดโชคดีที่มีเพื่อนเยอะก็จะอยู่กับเพื่อนตลอด แล้วด้วยวัยที่เรารู้สึกว่ามีโอกาสได้โฟกัสงาน โฟกัสชีวิตตัวเองว่าจริงๆ แล้วชีวิตนี้เราอยากจะทำอะไรอยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรรู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ทุกอย่างเริ่มลงตัว เหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาพอเราเข้าวัยทำงาน ก็ได้ลองทำงานหลายๆ แบบได้เจอผู้คนมากมาย ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติเพราะเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเข้าหาไขว่คว้าหาอะไรอยู่แล้ว อีกทั้งยังบอกว่าถ้าเกิดจะเจอใครที่ดีถูกที่ถูกเวลาก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้เปิดรับผู้สมัครเหมือนเดิม เพราะเป็นคนไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้ว ตามใจตัวเองไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไร คิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรัก มันดูน่าเสียดายคิดว่าการมีกำแพงมันดูเป็นการปิดกั้นตัวเองเกินไป